สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางใหม่ที่มีชื่อว่าโล่ชาร์จปิดผนึกเข้ามานะครับปะเราไปดูความสามารถของจี้ใหม่กันนะ เนี่ยนะจี้ใหม่นะครับโล่ชาร์จปิดผนึกนะครับมีเข้ามา2เวอร์ชันด้วยกันมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน Dark นะเราไปดูความสามารถของเวอร์ชัน Dark กันเลยนะครับ เมื่อฉันนะครับ ก่อสร้างดินแดนท้องฟ้าหรือตกเมืองดินแดนท้องฟ้านะครับก็จะมีโอกาส 55 เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดได้2ขั้นนะครับผม เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส 50 เปอร์ผนึกการเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวนะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันได้รับเงินค่าก่อสร้างคืน 130 เปอร์นะครับทีนี้นะครับมี สร้างสกายแลนด์หรือตกเมืองสกายแลนด์ชาร์จโล่ทองนะครับถ้าเอาไปเล่นด่านธรรมดาที่ไม่ใช่ด่าน ดินแดนหิมะหรือ ด่านที่สร้างสกายแลนด์ได้เนี่ยมันจะไม่ชาร์จโล่นะครับผม แล้วก็มีนะครับ ตกเมือง ปิดผนึกการเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามหรือล็อกตัวฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย warp ไม่ได้2 turn นะครับแล้วก็มีตกเมืองแล้วได้เงินคืนเนาะถามว่าที่นี้น่าลงทุนไหม ผมว่า ข้ามไปก่อนดีกว่าครับ ข้ามไปก่อนดีกว่าเพราะว่า <coughs> มันน่าจะเหมาะกับด่านสกายแลนด์น่ะเนี่ยไอชาร์โล่เนี่ยมันเหมาะกับด่านสกายแลนด์แต่ไอ ความสามารถที่2กับ3เนี่ยมันเอาไปเล่นด่านอื่นได้ไง ถ้าใครต้องการใช้อ่ะก็ทำได้แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยยังไม่ได้ใช้หรอกก็ข้ามไปก่อนนะครับผม วิธีการหานะครับก็ตามหา เพื่อนหยดน้ำ A บวก2ชิ้น ยาน้ำลึกลับ A 2ชิ้นและก็หยดน้ำลึกลับ A อีก2ชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกราชาน้ำแข็ง S นะจากนั้นเราก็สะสมให้ครบ7ชิ้นนะครับเพื่อแลกจี้ใหม่แล้วก็ทำ S เพิ่มอีก3อันเพื่อทำไม้กายสิทธิ์อัปเกรด Dark นะครับ นี่ทำให้เป็น Dark ได้นะครับ หรือถ้าใครนะครับไม่อยากจะได้จี้ใหม่ก็สามารถ ตามหาจี้เลหลังได้นะหรือถ้าใคร ยังไม่มีจี้ เนี่ยพวกจี้เลหลังเนี่ยก็สามารถตามหาได้นะครับ หมวกไทเทเนียมอวกาศใช้ S 6 อันราชาจุกเนเทกักขังใช้ S 6 อัน ลูกบอลแฮมสเตอร์อวกาศซุปเปอร์กาศใช้ S 6 อันเฮลฮาวอิมมอร์ทัลใช้ S 6 อัน โดรนเวทมนต์ใช้ S 6 อัน จรวดทิ้งระเบิด ใช้ S 6 อันเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เป็น Dark ได้นะ นี่นะ ไป เราไปสุ่มหากันผมเนี่ย ไม่ได้อยากได้จี้ใหม่นะอยากได้หมวกนะครับหมวกป้องกันขโมยมาเบิ้ลเนี่ย หมวก ไทเทเนียมดาวอวกาศปะนั่นแหละที่นั่นแหละ ปั๊บ ซื้อนี่เลยเนาะ เพิ่ม rate 500 เพชรเลย ปั๊บ ซื้อได้2แพ็ค ปั๊บ จากนั้นก็ ซื้อ แพ็ค950ปั๊บ ปั๊บ รอมันหักก่อนนะ ไวๆเพื่อนไวๆ เรารีบ ปั๊บ ปั๊บเอาไปสัก4แพ็คก่อนเนาะ รอมันหักก่อนนะ หักเถอะเพื่อน <laughs> ไวๆไวๆ อีกแพ็คนึง รอมันหักก่อนนะ หักยังเพื่อน โอ้โหช้ามากทุกคน หักไปแล้ว ปั๊บ หักติดต้องรอนี่ <laughs> ต้องรอให้มันหายหน่วงอีกรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ ไป ทำอย่างอื่นดีไหม หายยังเพื่อนหายยัง เป็นเหมือนกันไหม หรือว่าเป็นที่คอมผม หายแล้วมั้ง น่าจะหายแล้ว มา เพิ่ม rate นะครับเพิ่ม rate 2แพ็คเนาะแพ็คละ500ปั๊บเพิ่ม rate อีบวกออกไหม อีบวกมา1โอ้โหเพิ่ม rate นะ <laughs> เอหมดเลย 1,100เพิ่ม rate 2แพ็ค ได้อีบวกมาชิ้นหนึ่ง โอเคอยู่มั้ง ผมหาหมวก ดาวอวกาศไทเทเนียมหรือไทเทเนียมดาวอวกาศอ่ะ มันต้องหา A บวก12ชิ้นเนาะ ตอนนี้ได้มา1เหลือ11แล้วก็ ทำให้เป็น dark อีก เดี๋ยวนะ S 6อันที่ธรรมดา dark อีก3อันเท่ากับ18อัน A บวก18อันตอนเนี้ย ได้ A บวกมาแล้ว2ชิ้น ขาดอีก16อัน <laughs> โอ้ขาดเยอะมาก มา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ เอ ไม่มีอะไร เอ เอบวก3แล้วเอบวก ไม่มีอะไร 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 เอ ไม่มีอะไร เอ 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 ไม่มีอะไร เอ เอ เอบวก4 เอ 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 เอบวก5ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ 5,000 แรก ได้เอบวก5อันใช่ไหม ใช่ ได้เอบวก5อัน ไปซื้อ วาบ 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 เดี๋ยวลองเปิด ออโต้ไหม เปิดทีเดียวหมดเลย <laughs> เดี๋ยวลองสักสามชุดนะ รอมันหักก่อนนะป๊าบ อีกชุดหนึ่ง ป๊าบ ผมมีเพชรมาประมาณ 20,000 เนาะ รอมันหักก่อนนะ หักเพื่อน หักช้านั่นเราอ่ะ <laughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ รอให้มันหายแหลกก่อน ป๊าบ หายยังเนี่ย หายยังจะเต็ง ปั๊บ น่าจะหายแล้วมั้งอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดทั้งหมด รับจี้เครื่องรางทั้งหมดนะ ตกลง ข้าม รอมันเปิดก่อนนะ28 29 30 S บวก ดู S บวกกันนะ นี่ไง S บวก S โอ้ S นี่ <laughs> S นี่ G เก่านะ R นะ A บวกใช่ไหม51อัน A 67อัน ดูดิ A บวก วัตถุดิบมาป่ะเอ้ย2อันเหรอ นี่2อัน3อัน3ชุดนะเมื่อกี้3ชุดได้ A บวก3อัน น่าจะเป็น8แล้วป่ะ ยอดรวม A บวกน่าจะ8แล้วไหม ปั๊บ8 8เอาไงดี <laughs> ต่อ ปั๊บ ปั๊บ3ชุดเนาะ รอแป๊บนึงนะ หักช้ามากทุกคน ไว้เพื่อน เออหักแล้วหักแล้ว รอแป๊บนึงไหม รอให้มันหายค้างก่อนไหม หายไง หายจ้ะหายจ้ะ โอ้โห <coughs> หายจ้ะเออหายแล้วมั้ง อันนี้เปิดธรรมดานะ โอ้โห หมุนนานไปแล้วเต็ง อ้าว ช่องเก็บจี้เต็มนะ มา ขายก่อนขายก่อน มา มา <laughs> หน่วงชิบหาย อีก4 อัน จะได้จี้ธรรมดา ตอนนี้ได้เอบวกมา8แล้วเนาะ เอ 9 9แล้ว9แล้ว ว้าว ไบเกอร์ก็ตายน่าจะมีแล้วมั้ง มีอะไร ไม่มีอะไร10ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วครับ เอ ไม่มีอะไร เอ เอ ไม่มีอะไร อุ้ย มีอะไร <laughs> เฮ้ยเหมือนกันแหละ ไม่มีอะไร เอบวก11 เอ เอ เฮ้ย อุ้ย จะได้เอบวกแค่อันเดียว เป็น12ตอนนี้ได้จี้ธรรมดาแล้ว ต่อไปก็ ทำดาร์กนะ เอบวก13แล้ว3แล้ว ขอเช็คก่อนใช่ ตอนเนี้ยได้จี้ธรรมดาแล้ว 6S ก็12อันใช่ไหมเกินมา1เท่ากับต้องหา A บวกอีก5ชิ้น A บวกอีก5ชิ้น เดี๋ยวเราก็จะปิดดัก ปั๊บ ปั๊บ3แพ็คเนาะ หักไปไว้นะลูก <laughs> นานมาก รอมันหักก่อนนะ โอเค หักเสร็จต้องรอมันหายหน่วงอีก มีร้านค้าลึกลับด้วยนะช่วงเวลารอเรามาดูนี่ก็ได้ดูร้านค้าลึกลับ มีขายด้วย 1S สุ่ม 1-3S แล้วก็ A บวก100 กว่าบาท <laughs> ป๊าบ หายเนี่ย หายหน่วยจ้ะ ได้แล้วมั้ง มาอีบวก5 อัน เอ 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 เหมือนช่องจี้จะเต็มนะ ป๊าบ ขาย ป๊าบ ต่อ14 15เฮ้ยอีก3อัน16เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ขาดอีก2อันนะ ไม่มีอะไร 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 เอ ไม่มีอะไร เอ ไม่มีอะไร เอ เหลือ1อัน ได้ลุ้นแล้วเนี่ย คะแนนลัคกี้เต็ม ฟ้าบ อีกอันหนึ่ง หมวกตาดิชัด เอ Double A เรียบร้อยโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย 12,000 13,000 13,500 ตีไป 14,000 อุ้ย 14,000 ได้จี้ดัก อวยปะเนี่ย <laughs> รับ ฟาบ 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 อุ้ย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  ฟาบ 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 แลกจี้ธรรมดา ฟาบ แลก S ฟาบ เฮ้ย <laughs> โอ้ยผมกดผิด โธ่ ดันไปกดแลกจี้ใหม่ <laughs> โอ้ยเซ็งเป็ดเลยว่ะ เจ้าหมวกซะหน่อยดันแลกผิด งามไส้เลยทีนี้ อดเลยหมวกฉัน <laughs> เฮ้ยกดผิดทุกคน เสียใจ อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะสุ่มให้ดูแลใครอยากจะได้เนี่ย จี้เลหลัง ก็จัดกันได้นะหรือจะทำจี้ใหม่ก็จัดกันได้นะไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย